ขบวนธรรมดาที่สองห้าแปดนะครับ กำลังผ่านสะพานเกือกม้านะครับ บริเวณชุมชนบ้านสวนกล้วยนะครับ วันนี้ทำขบวนโดยปู่ GEK สี่ศูนย์ศูนย์ ทำขบวนโดยปู่ GEK นะครับ สี่ศูนย์ศูนย์เจ็ด ทำขบวนธรรมดาที่ สองห้าแปด ต้นทางน้ำตกนะครับ ไปทางธนบุรีนะครับ ผ่านไปแล้วนะครับ ผ่านสะพานเกือกม้าผ่าน สะพานยกระดับนะครับ แล้วก็กำลังจะผ่านชุมชนบ้านเมงนะครับ วันนี้ทำขบวนโดยปู่ GEK สี่ศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับ ไปแล้วฮะกำลังเข้าจอดที่ ชุมทางหนองปลาดุก